ตาเอ
โหดอ่ะ
ไอ้สัตว์ มา ตาเออะ ตาเอตาเอ สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้ก็อยู่ผม NEGi JUMP นะฮะวันนี้ก็เรามาอยู่ใน GTA V นะครับกัน 6 คนนะฮะก็มี ตอแหล gangster นะฮะแล้วก็มีน้องเตอร์ ITG Peter นะครับอีกหนึ่งคนนะฮะเอ้ยชื่อ channel อะไรนะ ITG
Gaming
Gaming TV วันนี้เรามาอยู่ในภารกิจ In and Out 1นะครับไม่รู้ว่าเป็นภารกิจอะไรเป็นภารกิจใหม่
เดี๋ยว ทางนี้น้อยกว่า
ทำไมต้อง
เป็นอะไรทำไมลุงเป็นอย่างนี้
นะเท่าที่อ่านดูภารกิจนี้น่าจะเป็นแบบ one team try to get all the package ก็คือเข้าไปเก็บของให้หมด อีกทีมนึงก็คือทีม defense นั่นเอง แต่ว่า <laughs> ทีม defense ไม่มีสองคน
สี่คนบอกเลย
เย้
สี่คน
โอเคโอเค
ไม่ใช่ที่ขุยไม้ใส่ตังหน่อยวะ
ไม่ได้หรอกใส่แว่น
ขี้ฟันเหลือเกินไอ้เหี้ยเมียก็ทิ้งยังขี้ฟันอีก
ขี้แตกเลย
โอ้ยมากูจะยิง
เฮ้ยเฮ้ยไปเก็บแพ็กเกจให้หมดเก็บแพ็กเกจให้หมด
ดีเหมือนกันปืนจำกัดอยู่
เอ้ยเราเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ของเก็บเพียบเลย
เราต้องไปแบบเป็น formation เป็น formation แยกไปแยกไป
โอ้ยเหี้ยมันมีปืนด้วยเหรอ
oh shit oh shit เหี้ยกูจะตาย
โอ้โห
แอร์บอ
โอเคได้แล้วหนึ่งอันได้แล้วหนึ่งอัน
แอร์บอ
ได้แล้วหนึ่งอันกูรอ regen อยู่
เยสโดไม่ได้มาแค่ชื่อครับ
อีกอันนึงอะ
อุ้ย
ไหนอะ
ข้างบนเก็บยัง อยู่ในห้องอะ เฮ้ยมันเกิดมาแล้วว่ะ
โอ้ฝั่งเดฟโคตรถึกอะ
ตาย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  ตายแล้วหนึ่ง
4 รุม 2งดงามจริงๆ
ตายแล้วสองตายแล้วสอง
กดกดกดเอา
เฮ้ยมึงเก็บเก็บเก็บเป๋าเก็บเป๋า
เอาเป๋า
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
วิ่งคนละทางเลยนะ
เฮ้ยมันได้เป๋าอ๋อมันต้องกลับไปเก็บที่บ้านด้วยนี่หว่า
ไอสัตว์อสุล่าเลย
อุ้ยเหี้ยเขาหัวเลย
เหมือนผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรง
โอ้โหลุมสามไป
เฮ้ยไปวิ่งไปเก็บแล้วเอามาเก็บบ้านด้วยเว้ย
ไก่แล้ว
โอ้ชิต
แลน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 บัตรที่ดิบอยู่ล่ะ
เหมือนผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรง
เฮ้ยมันเกิดแล้วขวามือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบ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 
โอ้โห
ตายตายตาย คุ้มกันด้วย cover ด้วย cover
ความยุติธรรมไม่มีอยู่บนโลกนี้ บอกเลย
cover cover
ใครฆ่าอุ้ย อู้นัดเดียว
ฝั่งนั้นรู้สึกว่าเลือดเยอะใช่ไหมเนี่ย
เท่ากันนะ
โอ้ shit โอ้ shit
ต่อให้ดิวเลือดเป็นล้านไม่
เฮ้ยเฮ้ย cover หน่อย ITG ปีเตอร์
ไปต่อเลยต่อเลย
cover หน่อย cover หน่อยอสุรา
มาแล้วมาแล้ว
สวยงามสวยงาม สวยงามอ้า
แอบ
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ต่อไปต่อ
สวยงามสวยงามไปแล้ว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 วิ่ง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 
มาแล้ว
แลนแลนดิแลนแลน
แลนอยู่แลนอยู่ เฮ้ยเอ็นอยู่รีบรีบ เอ็นอยู่ปูน
ห่วยห่วยห่วยบักฮามึงยังยิงกู
เขาอยู่ในของเขา
วายแลนหลังวายหอด วาย
โอ้ย
เหมือนผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรง
มัน balance ยังไงวะ
มันน่าจะ
4-2ไง2 ลุม 4ไง
ใบเดียวใบเดียว
ไม่มันแบบว่า คือ defense มันแค่ยิงอย่างเดียวไงเข้าใจปะ แต่ทีม ที่เขา attacker มันจะต้องวิ่งวิ่งไปเก็บด้วย แล้วก็วิ่งวิ่งกลับด้วย
Few times I've been around that track, so it's not just gonna happen like.
อุ้ยเย็นแค่นัดเดียวไอ้สัตว์ดองเลย
เฮ้ยข่าวแรง7คืออะไรวะ
ที่เราสร้างใหม่ไง ครับ
อุ้ยจะตาย
อุ้ยไม่ตายตายยากว่ะ ตายยากจังวะ
เหมือนผู้ชาย
อีกใบเดียว
ไอทิวไปเถอะ ขอยิงคนเดียวไอทิว
เออยิงไปเลยยิงยิงยิงกูอีกยิงกูอีกมายิงกูอีก
โอ้โหเรียบร้อย
อีกใบเดียวเองอีกใบเดียว เฮ้ยมันอยู่ข้าง
เวลามันอยู่ตรงไหนเนี่ย
หนีบ่หนีบ่
ใส่วะใส่วะมันอยู่ใส่วะ วิ่งมันกระหน่ำมันอยู่ใส่วะ
ไปไหนแล้ววะ
วิ่งแรงไม่หยัง
ๆกระเป๋ากระเป๋าอยู่ใส กระเป๋ากระเป๋าอยู่ปูนกระเป๋าอยู่ปูน ไปเอากระเป๋ามา เดี๋ยว cover ให้ลุมมันยิงมัน
ข่อยตาย ข่อยตายข่อยถึงยิ่งไง
คอยถึงยิ่งแน่
ก็ซอยข่อยเลย
คนนี้กำลังหมดแรง
โอ้ shit
กำลังหมดแรง
โอ้ย
เย้ย โอ้
โดนลุมยังชนะโอ้โห
โอ้บอกเลยต่อให้ 4เนี่ยเห็นไหม
โอ้โห เฮ้ย
เห็นป่ะบอกแล้วมันไม่ได้ต่อให้สี่ทีม defense มันยิงอย่างเดียว
พี่เนพี่เมื่อกี้ผมใส่ถุงเท้าเล่นพี่โทษเดี๋ยวผม
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ถอดถุงเท้าไม่
เฮ้ยเรายังไม่รู้ภารกิจไงเรายังเลยยิงไปก่อน
ใส่ถุงเท้าแล้วมันลื่นนะพี่กดยาก
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวรอบหน้าถอดถุงเท้าเล่น
แน่ฝีมือไม่ค่อยมีปากดีไว้ก่อนนะ
เฮ้ยไม่เราลองเป็น attacker ใหม่วะ
เดฟว่ะ
ใครเดฟกูเนี่ย
อ้าว กู
ว้าวเรียบร้อยบอล
อ้าว กู attack กูรอดไอ้เหี้ย
พี่มึงรอดแต่กู โอ้โหรอดแล้วแหละ
อะไร
เย
เหรอ
เหี้ย
สพาได้ตัวเดียวปากดีที่ผายเลย
อ้าว
เอ้าขึ้นพร้อมกันทำไม
ไปแล้ว
โอ้โหนะคะได้ขึ้นไปสองคน
กูแลนแล้วแลนแล้ว แลนโลดแลนโลด แลนต่อเด้อเด้อ
โอ้โห ใครยิงกูวะหามึง กูเห็นยัง เจ็บ
กูแทบปอบมึง
ตายไงแท้
เฮ้ย อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
สมกิงกุ้งใจสมไกกุ้งกิง
ตัวนึง
เร็ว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 ขวามีขวามี
โอ้ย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 
มันอยู่ขวามันอยู่ขวาอยู่ขวา
โอ้โห
มีตัวลอย
แล้วไม่ยัง
cover คอยแน่
แล้วไม่ยังมึงแล้วไม่ยัง
อ๋อฝ่ายบุกมันจะไม่มีเกาะ
cover คอยแน่
โอ้ผม cover อะไรลงไม่ได้หรอก
เอียง
โอ้ยโอ้โหทำไมมีระเบิด
โอ้ย เปิดมาไงวะ
สวยงามสวยงามเอ้ยมันเกิดแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยแม่งมาช่วยกูหน่อยเยอะ
โอ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
คนนี้กำลัง
เอากระเป๋าไปเร็ว
หลัง
กำลัง
อุ้ย กระเป๋าเร็วกระเป๋าเร็ววิ่งโลดวิ่งโลดแลนแลน เดี๋ยวคอยสิ cover ให้
เหี้ยแม่งโคตร balance เลยคนเวลสูงสองคนมาอยู่ด้วยกันไอ้เหี้ยยิงไม่ตาย
ตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
ตายอะไร
วิ่งหยิบกระเป๋าเร็วหยิบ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 เกิดแล้ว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 
โอ้ยเฮียกูกระเป๋าใบนี้กูไม่ถึงบ้านสักทีเฮีย
อะไรมาระเบิดอะไร
อย่ายิงเขา
โอ้โห
เด็กจ้าไปอีกแล้ว โอ้โหสองตัว เรียบร้อย
สามใบ go go go
ไปไปไปเนี่ยบักแบงค์เนี่ยบักแบงค์เนี่ย
ระเบิดมันมายังไงวะ
อุ้ยอุ้ย
ไปไปเอากระเป๋าเอากระเป๋า cover ให้เดี๋ยว
เฮ้ยอะไรวะ
cover ให้
แบกเร็ว
มาแล้วมาแล้วเร็วๆ
วิ่งเข้าป่าแล้ว
โอ้คนตุ๊ด
หลักการเดิม
โอ้ยเฮียเป็นลม
บักเสี่ยวอยู่ขวาสองโต
เสี่ยวด้วย
เดี๋ยววอเดี๋ยววอ
แลนดี้แลนดี้
แรงนี้แรงนี้
โหเวลา
โอ้โห บอลเราวิ่งเล่นกับบอลที่เวลาเหลือเยอะว่ะ
โอ้โหเละ
โอ้โหฆ่าเป็นผักปลาเลยเว้ยกู
ตาเอ
<laughs>
ไอสัตว์ มา ตาเออะ ตาเอตาเอ สองใบเร็ว
โหไม่ทัน
โอ้โห
โอ้เนี่ยจอกว่ะนะ
โอ้ โหอะไรวะ เออน่าเบื่อว่ะบอลเล่นอย่างนี้เล็กเด็กบอกแล้วเนี่ยเอา
กูใช้หลังมือเล่นกูยังไม่พูดเลยเหี้ย
เจ
เย็นเกคลิกยังไงวะไอสัตว์ มึงลองแบมือดูดิ บักปีเตอร์บักปีเตอร์
ใจเย็น
เอ้ยบักปีเตอร์ อสุราอสุราสอยล่วง โอ้ชิต
อะไรอุ้ยอุ้ยตีบันไดตีบันไดตีบันไดเดี๋ยวใจเย็น อุ้ยอุ้ย
ล่วงไปสิล่วงไปสิ
รู้
เฮ้ยมันเอากระเป๋าไปแล้วใบหนึ่ง
แล้วแล้วแล้วคอยแล้วแล้วคอยมาอยู่แล้วแล้วแล้ววายวาย
วายโดนล่อ
วายแลนแลนแลนหนีว่ะ
โอ้มันเยอะแท้ เหี้ยปีน้ำอะไรเนี่ย
คุ้มกันด้วยนะครับ
บอกใคร
บอกกูเองนี่แหละ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเขาอยู่ข้างหลังเขาอยู่ข้างหลังเขาอยู่ข้างหลังเว้ยอุ้ย
เฮ้ยมันมาเอาใบแล้วใบหนึ่งแล้ว
เฮ้ยคู่กันมาด้วย
ทำไมมันไวจังวะตอนนี้
คู่กันมาด้วย อุ้ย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 
ใบนั้นคงจะต้องปล่อยเขาไป
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหตายกันหมดเลยเหรอ เฮ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้วเย้ถึงเรียบร้อย
นี่หลักการป่ามันเป็นอย่างนี้ นะ
ไอ้เหี้ยปืนนี้แม่งเสือกไม่แรงไอ้สัตว์
อ้าวแล้วพี่อากา
ลูกมันเยอะแต่มันไม่แรงกูยิงหัวมึงนั่นน่ะ
เห็นไหม หลังมือหลังมือเล่นเป็นไง
นี่เอง
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยเลื่อนเหลือตีพี่
โอ้ยมันเหลือโอ้ยเวลาเหลือ2 นาทีป่ะเตอร์เราต้องคุ้มกันดีๆแล้วป่ะ
ก็เหลือ5 ใบโอ้โห เกินไป มาแล้ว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 
อุ้ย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 
ผมกันอยู่ในพื้นที่ไว้
ไม่ให้
โอ้โหหัวแตก
อุ้ยเหี้ยหลังกระเด็นเลยสัตว์
เดี๋ยวไป โอ้ยข้างบนนี่ยากใช่ไหม
ไอ้เหี้ยแล้วกระเป๋าอยู่ไหนวะเนี่ย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
กูโดดลงเลยแล้ว
เลือดตีน
<laughs> โดนลงตาย
โดดออกมาเลยสัตว์
ช่วยด้วยเลือดตีนเลือดตีน
เออคุ้มอยู่คุ้มอยู่
เฮ้ยกระเป๋าจะถึงบ้านแล้วย้อนกลับไปเอากระเป๋าก่อน กระเป๋าจะถึงบ้านแล้ว
พูดเลยนี่กูกำลัง backflip มือเล่นอยู่บอกแล้วว่ากูใช้หลังมือเล่น
เล่นยาก
โอ้
ผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรง
โอ้
นี่ขนาดถอดถุงเท้าเล่นนะเนี่ย
นั่นแหละ
แบงค์มึงถอดรองเท้าเล่นแล้วเหรอ
เปล่า
ได้แค่นี้เหรอวะมึงสู้หลังมือกูไม่ได้เหรอ
เมื่อกี้หนาวเลยใส่คืน
แม่งถูกเยอะว่ะ
ไป
เราบุกเราบุกเหรอ
อ้าว ใครกันอ่ะ บอลกัน
รอบนี้แพ้แน่ๆบอลมึงอะ
อุ้ยเหี้ยหันมายิงกูพร้อมกันเลยนะ
โอ้ย
โอ้โหโดนหัวคืนว่ะ
แม่อะไร อะไร อะไร อะไร
ไปเอาไปสองกระเป๋าเลย
ไปไปไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมกูโดนยิงวะทำไมกูโดนยิงวะ
Run baby run
วิ่งเองวิ่งเองไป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  cover ให้เดี๋ยว cover ให้
ตามโดนตามหลังตัวนึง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 
โอ้ยโอ้ยโดนยิง
ไม่ตาย
ยิงกดอยู่ยิงกดอยู่ยิงกดอยู่
ร่วงหน้าฐานเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขารับช่วงต่อเอง บุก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 
เหี้ยไม่มีเกาะไอสัตว์เอ้ย ไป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  อย่าใส่ใจยิง
ขึ้นบนขึ้นบน
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างนี่
อะไร
โอ้โห
แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวจะยิงแล้วยิงกูทำไม
โอ้โหเลย
ขึ้นบนขึ้นบนคนหนึ่ง
เฮียช่วยกูด้วยกูไปไหนไม่ได้แล้ว <laughs> โอ้คนมาช่วยกูมึงดู
มาตายเอง แหมไอคนที่ให้ช่วยนี่แอบ
อ้าวเหี้ย
ยิงไม่ได้พี่อ๋อง
ไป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 
ดีมากดีมาก
ขึ้นเร็วเร็วกูไม่อยู่
เอาขึ้นพร้อม
ขึ้นไปเอาแล้วไปเอาใบล่างไปเอาใบล่าง ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปต้องชนะแล้วต้องชนะ
โอ้ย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 
มึงอย่านะเว้ยไอ้ไปคุ้มกันกูด้วยคุ้มกันกูด้วย
ไปเร็ว
แลนโลดแลนโลด
เร็วเร็ว มาแล้วมาแล้ว เร็วเร็ว
ไปเร็วอีกสองใบอีกสองใบ
เร็วเร็ว
นั่นน่ะเอากระเป๋าข้างบนได้แล้วโดดลงมาเลย
อีกสองใบเองสองใบสองใบ2 นาทีใบละนาทีเลย
ยิงดักอ่ะ
ไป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 แลนโลดแลนโลด
ขวาสองตัวเลยขวาสองตัว
และอีกตัวหนึ่งเขาเงียบเขาไม่กระตกกระตากด้วยนะ
เออพี่อ๋องอะไรของพี่อ๋องเนี่ย
เฮียนะ นั่งเลงโคตรเงียบเลย
พี่อ๋องข้างล่าง โอปอโอปอ
อีกใบเดียวอีกใบเดียวอีกใบเดียว
ไปไปไป
คุ้มกันให้เด้
เข้าพร้อมกันเลยเข้าพร้อมกัน
ไปไปวิ่งไป
โอ้
ตายแล้วมันตายแล้วโอ้ชิต
โอ้โหตายเกลี้ยงเลย
ไปเร็ว อีกใบเดียว ใบเดียว
อีกใบเดียวอีกใบเดียวใบเดียวใบเดียวกลับมากลับมา
เร็วอยู่ข้างล่างแล้วอยู่ข้างล่างแล้วเร็วๆ ไปแม่ง3-4 คนเลยไปเดียว
เอ้ย
เนี่ยไปเลย
ลุย4 คนเลยเดี๋ยวไปเดียวเดี๋ยวไป
ตายแล้วตายแล้วหนึ่งไปเร็ว
แล้วตายแล้ว
มาเร็วเร็ว
วิ่งไปเอาวิ่งไปเอามีอีกตัวหนึ่งอยู่ในป้อมมีอีกตัวหนึ่งอยู่ในป้อม
ตายไปแล้วไปป้อมอ่ะ
หยิบมาหยิบมาหยิบมา
นี่ไง
โอ้โห
กูนี่ทิ้งอยู่ในภาวะทิ้งตัว
อยากตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัว เหมือนผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรง
ไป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  เออมาแล้วมาแล้วครบแล้วครบแล้วไปเร็วไปเร็วใบเดียวใบเดียวเท่านั้นยิงคุ้มกันให้แบงค์ยิงคุ้มกันให้แบงค์
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปเร็ว ไปตัวหนึ่งตัวหนึ่งเอาไปเก็บแบงค์ไปเก็บ แบงค์เก็บคนวิ่งตามแบงค์วิ่งตามแบงค์วิ่งตามแบงค์ถ้ากระเป๋าตกได้เก็บได้ไปเร็ว
ได้
เร็วได้อยู่ตอนเด็กวิ่งตามแบงค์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  แลนโลดแลนโลด แลนโลด โอ้
เลยอะ
ไปฝึก
แม่งกูเข้ามาชนะเลยเนี่ย
มาใหม่นะไปฝึกมาใหม่นะ
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกฟังกูไม่พูดเลย
เปิดพุทธทองไว้อ่ะเอ้ยเปิดพุทธทองไว้ไม่เปิดนั่น
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้รอบต่อไปใครคู่นะ
โอเคค่ะคุณลูกขาสำหรับคลิปในวันนี้นะคะคงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะถ้าคุณลูกๆอยากให้พวกขุ่นแม่และตอแหล gangster นะคะนั่งแท็กซี่ไปไหนสามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเลยนะคะแล้วถ้าใครมีไอเดียดีๆนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะอัดคลิปให้ดูค่ะแล้วเรามานั่งแท็กซี่กันใหม่นะคะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe นะคะ ผู้ยากไร้กำลังรอของบริจาคของเราอยู่เราต้องรีบไปค่ะเราต้องรีบไปค่ะ
เหมือนผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรง
อะไรอีกแล้วคะเนี่ย
แม่ จอดอยู่ตรงนั้น
คุณแม่อยู่ตรงกลางค่ะ <laughs> วู้ฮู้เอ้ยเหี้ยโอ้ยวู้ฮู้